Hmm, victory or damage? I choose both.
สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกัน วันนี้เรามาชม e100 กันนะครับ Heavy Tank Tier สิบ ของเยอรมันนะ ซึ่งในเกมนี้ผู้เล่นชื่อว่าโตเกียวฮอตนะครับ คนนี้ก็ห่างหายไปหลายคลิปเหมือนกันนะเออหายหน้าหายตากันไปนะครับวันนี้มาแล้ว ซึ่งเอา e100 มาเล่นโดยที่ e100 วันนี้มากับปืนขนาด สิบห้า เซนนะสิบห้า เซน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล อยู่ใน map มารีนอฟกาเกิดทางฝั่งใต้ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในห้อง tier แปด เก้าสิบ ในเกมนี้ไม่มี arty ด้วยนะ ไม่มีจอน เล่นแบบชิวๆเลย ในเกมนี้โตเกียวฮอตเอาลูก เอ พี มา สิบเจ็ด นัด ลูก เอช อี มา แปด นัด แล้วก็ลูกทองครับ ยี่สิบห้า นัดเลย ซึ่งเมื่อกี้ยิงพยายามยิง ดับเบิลยู แซด ไปก็ไม่โดนนะ ดับเบิลยู แซด หนึ่งสามสอง แล้วตอนนี้ก็กำลังวิ่งขึ้นไปที่ เอ ศูนย์ ครับ จุดปะทะของ Heavy Tank โดยที่ติดอุปกรณ์มา สาม ชิ้นก็จะเป็นหัวส้ม เป็นหัวส้มสีชมพู เป็นโหลดเร็วนะ โหลดเร็วสีม่วง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ทดลองที่เป็นตัวเทอร์โบที่ช่วยในการคุมเป้า แล้วก็ช่วยในการเพิ่มความคล่องตัวด้วย ในเกมนี้ง่ายหน่อย ตรงที่ว่าตัวเองเป็น top tier ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นครันวังครับ Object สองเจ็ดเจ็ด วี ซี ห้าสิบห้า เป็น Heavy Tank Tier สิบ ของฝั่งตรงข้าม เราต้องไปเจอกับพวกนั้นนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย กำลังปีนขึ้นไปอยู่ ด้วยความเร็ว สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ อืม ค่อยๆขึ้นมา ส่วนตัวแล้วปืนกระบอกนี้ สิบห้า เซนนี่ผมชอบนะ ลูกทองเป็นลูกฮีทเจาะเกราะดีด้วย damage ต่อนัดหนักด้วย แต่ว่าโหลดนานนะครับ โหลดนานก็แลกกับ damage ที่หนักหน่วง ฝั่งตรงข้ามนี้ดันกันขึ้นมา โอ้โห เพียบ แล้วเขาก็ขึ้นมายึดไปได้แล้วนะสำหรับด้านบนเขา ส่วนโตเกียวฮอตยังไม่ถึง ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว รออีกนิดนึง รออีกนิดนึง ด้านบนนี้เพียบเลย มีให้เลือกยิงแบบเยอะแยะไปหมดนะ ตรงนี้ โอ้โห
Great shot.
Chieftain Prototype ครับ
Do it again.
เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ครับ ซัดเข้าไป ด้วยลูกฮีทเต็มเต็มเลือดหายวับ โหลดใกล้เสร็จ ขึ้นมาเล็งหัวไม่ได้ครับสำหรับ Chieftain Prototype คันเดิม ฝั่งซ้ายมือครับ เพื่อนแตกกันไปแล้วนะลายนี้ มีคันวังทางขวามือตรงกลางมี วี ซี ห้าสิบห้า Chieftain Prototype คันเดิม หันปืนมาเล็ง Chieftain Prototype ที่หัว ไม่เข้าครับ
Hey, Tuna.
ซ้ายมือนี่มี สองเจ็ดเจ็ด มี ห้าสิบ ที พี เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ห้าหนึ่ง แล้ว สองเจ็ดเจ็ด วิ่งถลามาตรงนี้ โอ้โห เพื่อนก็รับหน้ากันสลอน ตรงนี้ครับ ห้าสิบ ทีพี
Loader took one for the team.
ครับเรียบร้อยครับ
Straight to the scrap yard.
ได้ damage มาอีกห้าร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าเมื่อกี้โดนเฟริก ยิงเข้ามาครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โหลดใกล้เสร็จครับ โอ้โห ตรงนี้รับหน้ากันมันเลยนะ เอ็ม สี่ห้าหนึ่ง
I got slapped.
ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
Medkit, please.
ครับ แลกกันไปครับ โดนเข้า มาสามร้อยเจ็ดสิบแปด
Excellent shot.
แต่ว่าผู้การก็บาดเจ็บด้วยนะ แม่แล้วเพื่อนใกล้ตายครับ โอ้ย
Kill the loader to get D P M back.
โดน สองเจ็ดเจ็ดครับ รับไม่ไหวครับ นอกจากผู้การบาดเจ็บตอนนี้พลบรรจุก็บาดเจ็บเหมือนกันครับ ส่วนพยาบาลนี่ยังคูลดาวน์อยู่ตั้ง สี่สิบ กว่าวินะ โอ้โห เยอะเหลือเกินครับตอนนี้ ก็ดึงเกมไปในตัวนะ เพราะว่า cooldown พยาบาลนี่ยังไม่เสร็จครับ เหลืออีก ยี่สิบ กว่าวิเลยนะ เฟลิก เฟลิเซ่ตรงนี้ยิงไม่ได้ครับ เห็นหัวอยู่ อืม ไม่เข้าครับ
No damage done, but we scare them,
มันเบี้ยว ออกไปนะ
right?
มันเบี้ยวออกไป แล้ว โอ้โห วี เค สี่ห้าศูนย์สอง บี ปีนขึ้นมายิงขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้ทั้งผู้การทั้งพลบรรจุนี้ยังบาดเจ็บอยู่ รอซ่อมครับ <laughs> รอพยาบาลนะ รอพยาบาล อ่ะเรียบร้อยครับ พยาบาลเรียบร้อยครับ
Our main gun is damaged.
โอ้โหโดนสี่ห้า
It's working, but not very well.
ศูนย์สอง บีมาอีกนัดหนึ่งนะ โดนมาหนักหน่วงอยู่ครับ แล้วเยอะซะด้วยตรงนี้ ยังดีว่าไม่มีอาร์ตี้นะ ถ้ามีอาร์ตี้โดนอาร์ตี้ลงระบมแน่นอนครับโตเกียวฮอตค่อยๆขยับขึ้นมา เห็นแต่กดไม่ลงครับ เห็น เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ ร้อยยี่นะ แต่กดไม่ลง สี่ห้าศูนย์สอง บี เรียบร้อยครับ โดนเพื่อนในทีมด้านล่างเก็บไป ปีนขึ้นมาขนาดนั้นแหมตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ไม่ได้มากนะ ขยับไปขยับมาตรึงพื้นที่กันอยู่บล็อก วี ซี ห้าสิบห้า ได้หนึ่งนัด ยังเหลืออีกนัดหนึ่ง วี ซี ห้าสิบห้า อ่ะ เฟริกครับ ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ อ่า วี ซี ห้าสิบห้า โหลดครับ แล้วตรงนี้ คลันวังครับ โอ้โห
They took one for the team.
นัด นี้เก้าร้อยสิบ เลยนะ โอ้โห แรงจัด เก้าร้อยสิบ ตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกตินะ คนรถทุกคนเป็นปกติแล้ว เริ่มดันกันขึ้นมาแล้วยังพะวงกับตำแหน่งเส้นรองอยู่นะครับ กลัวจะมีใครอ้าวแล้วก็มีคนดันขึ้นมาจริงๆนะ หัวของ วี ซี ห้าสิบห้า ไม่โดนครับ ยังไม่โดนครับ ก็ยังดีว่ายังบล็อกได้อยู่ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเก็บครันวังไปก็ใช้ได้อยู่ ทำให้ตอนนี้สกอร์ขึ้นมาเป็น ห้าต่อสี่ ครับ โหลดเสร็จหันมาหา วี ซี ห้าสิบห้า เล็งหัวเหมือนเดิม ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ยังไม่คมนะ ยังไม่คมแต่ก็ยังพอจะไล่ วี ซี ห้าสิบห้า แล้วเฟลิสหรือเฟลิเซ่นี่ลงไปได้นะ โตเกียวฮอตพยายามจะดันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เห็นตัวรถแต่ว่าดินครับ ดินเต็มๆครับ ค่อยๆขยับกินพื้นที่ขึ้นมาครับ เริ่มได้พื้นที่มากขึ้นแล้วตรงนี้โหลดเสร็จเฟลิเซ่ ซัดหน้าตรงๆครับเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าครับ
Excellent shot.
ซัดเข้าไปที่หน้าป้อมเลยครับพอลูกทองนี่เจาะโหดอยู่นะ เจาะโหดอยู่ เฟลิสโดนอีกนัดเดียวนี่กลับลงรถแน่นอนครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับ
See ya.
เรียบร้อยครับ
Never.
ได้มาอีกสี่ร้อยสิบห้า กับอีกหนึ่งคิวได้เป็นสองคิว โอ้ต้องใจเย็นครับเล่นปืนอันนี้เล่นคันนี้ วี ซี ห้าสิบห้า เห็นตัวรถอยู่ ยังไม่ เข้าครับ
Off. Need a bigger banana for this one.
ยังไม่เข้าครับ แต่ก็ไล่ วี ซี ห้าสิบห้า ให้ถอยลงไปได้นะ ตอนนี้เริ่ม ยึด ด้านบนเขาได้แล้วนะ โอ้โหต้องใจเย็นครับแม่ วี ซี ห้าสิบห้า ขวามือ มีคนยิงเข้ามาจากตำแหน่งในป่าเป็น เอ็ม เอ็กซ์ เอ ซี สี่สิบแปด ก็ยังบล็อกได้อยู่ โอ้ตรงพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่รองตรงนี้ วี ซี ห้าสิบห้า เข้าไปรวบแล้วก็ โดนเข้าไปจังๆครับหกร้อยเจ็ดสิบหก
Great shot. Do it again.
มีชิปเทนโปรโตไทป์เขาโยกลงไปข้างล่างเลยนะยังดีว่ายังบล็อกได้อยู่ แต่ตอนนี้เพื่อน โอ้โหชิปเทนโปรไทป์ครับโดนเข้ามาครับเพื่อนไปแล้วครับสองห้าเจ็ดนะสองห้าเจ็ดเราไปแล้วนะแม่ ต้องถอยครับ ก็ สูสีกันอยู่ แต่สกอร์ก็ตามกันอยู่ครับตอนนี้เจ็ดต่อเก้า แล้วตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่ห้าร้อยเก้าสิบห้าครับโอ้โห เจอกับ เอ็ม เอ็กซ์ เอ ซี สี่สิบแปด ครับ ยืนทะเลอะทะล่าอย่างนี้เลยซัดเข้าไปแม่ยิงไม่เข้า
Critical hit.
เพื่อนด้านล่างน่าจะยิงกันได้ไหม อ๋อเพื่อนด้านล่างดันขึ้นมาตรงนี้จุดนี้หมดแล้วนะ ทำให้ยิงไม่ได้ครับ เอ ซี สี่สิบแปด ตรงนี้เรียบร้อยครับ
Beautiful kill.
เรียบร้อยครับเพื่อนหนีขึ้นมานะเป็น ที ดี ทั้งหลายนี่หนีกันมากรุ๊ปกันตรงนี้เลย แปดต่อเก้าครับตอนนี้ เห็น โอ้โห สี่ศูนย์ห้า ครับ โหลดใหม่เป็นลูก เอช อี ครับ ได้ไหมเอ่ย โอ้โห ได้ครับ ได้มา เก้าร้อยยี่สิบ โอ้โห ครึ่งครึ่งเลย เลือดหายไปครึ่งเลย แม่แต่กริลสิบห้าใจร้อนไปหน่อยนะ กริลสิบห้าโดน สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เขาซัดเรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้น สี่ศูนย์ห้า ยังโหลดอยู่แน่นอนครับ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ตรงนี้ครับ โหลดเป็นลูก เอช อี แล้วก็บรรจง โดนอยู่ครับ แปดร้อยแปดสิบ ครับ มีสตีฟฟัง เอส หนึ่ง ยิงเข้ามาจากในป่าด้วยยังบล็อกได้อยู่นะ ตรงนี้มีไทเกอร์ทูครับ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ ร้อยยี่ เอาคันไหนก่อน ห้าสิบ ร้อยยี่ ครับ นัดเดียวอยู่ครับ แล้ววิ่งชนไทเกอร์ทู โอ้โห เลือดลดไป ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โห แต่ตัวเองก็เลือดลดเหมือนกันนะ ลดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เกือบตายครับ ยังดีว่ายังไม่ตายนะ เหลือเลือดอยู่ตอนนี้ หกสิบ โอ้โห แล้วเหลืออีกสองคันครับ เหลือ สองเจ็ดเจ็ด ซึ่งเห็นอยู่ อยู่ด้านล่าง และอีกคันหนึ่งยังไม่เห็นเลย ก็คือ สตีฟฟัง เอส หนึ่ง อยู่ในป่าครับ แถวๆนี้แหละ เพราะว่าโดนยิงเข้ามาแล้วยังบล็อกได้อยู่นะ โอ้โห ต้องใจเย็นจัดๆนะเล่นคันนี้ เกมนี้นี่บล็อกไป ห้าพันเจ็ดร้อย เลยนะ แล้วเวลาเหลือตอนนี้ไม่ถึง สอง นาทีแล้วด้วย เอาสตีฟฟัง เอส หนึ่ง วิ่งลงน้ำจมน้ำ โอ้โห แหม่ น่าเสียดาย น่าเสียดายในเกมนี้นะ ฝั่งตรงข้ามเป็นซิฟฟัง เอส หนึ่ง นี้ไม่เอาอะไรแล้วนะครับ โอ้โห เหลือคนเดียววิ่งลงน้ำฆ่าตัวตายไปเลย ไม่งั้นนี่ก็อาจจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะ เออ อีกสักนัดหนึ่งก็ เจ็ดแปดร้อย ก็น่า น่าจะได้ลุ้นอยู่ โอ้โห แม่ แต่เกมนี้ก็ยิงไปเยอะนะครับ เอ็ม แตกครับ ได้ เอ Tanker นะครับ ได้ High Caliber มาด้วย ปืนลำกล้องใหญ่ ได้ Steel Wall ครับ กำแพงเหล็ก ได้เงินมาแสนหนึ่งครับ ประสบการณ์ สองพันสามสิบเอ็ด พันธบัตรอีก เจ็ด ใบ ยิงไป แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด damage เลยนะครับ ห้า kill ด้วยกัน ค่าประสบการณ์ดิบก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ยิงไปทั้งหมด สิบเก้า นัดนะ เข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบเอ็ด damage รวม แปดพันหนึ่ง มีบล็อกไปถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เลยนะ แล้วก็มี assist อีก แปดร้อยยี่สิบสี่ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สามหมื่น ค่ากระสุนแสนหนึ่งนะ เพราะว่าใช้ลูก heat เยอะมากนะ แล้วก็ยุทธปัจจัยไม่เสีย งานนี้ก็ติดลบ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมสำหรับ e100 คันนี้นะครับ โดยเฉพาะกับปืนกระบอกนี้ในส่วนตัวนี้ผมชอบนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มากกว่าชอบมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะ อืม ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ แต่ว่าปืนกระบอกนี้สะใจดี damage หนักดีแต่โหลดนานไปหน่อยนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณโตเกียวฮอตด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ